โอเค
เรียกเป็นพิธีกรร่วม
test ไมค์ที่ไมค์ดีป่ะคุณผู้ชม
test ไมค์ให้หน่อยครับไมค์ดีไหมครับ
ไม่รู้
เดี๋ยวขอจัดให้จัดไมค์หนึ่ง
ไมค์มันไม่ตรงปาก
เออ ห่วงเล็กไปอ่ะ
ไม่ต้องไอ้ Roblox เวน มีตัวนี้เลย โอ๊ย
นึงเอาหัวขึ้นมาสิ จะถูกฟังได้ไหมครับ
ไม่ ไม่โคตรไอ้นี่เลย
โกโลโกโซ
เออกโลโกโซ เอออันนี้คือแบบ ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเราเล่นราเมงธรรมดาเนี่ย
บุ๋ม
โอ้มันธรรมดาตรงไหนกันไม่รู้เนาะ เออมี skin กับ noob ด้วย
มาเลยมาเลยไม่เปิดพัดลมนะครับ
ไม่โดน
ไม่งั้นถ้าพูดไปเสียงจะ อย่างนี้อ่ะ
เออ ถ้าเปิดพัดลมเสียงมันจะแบบ
กลัวคนดูอยู่เนี่ย
ไม่ หวังว่าคลิปนี้ไม่จะดีขึ้นแล้วกัน ไม่เห็นหน้าตามไปหรอก
เอาเลยไปย่าง
ในทีมเชฟ
ฟันชิโม่เลย
โอ้ไม่
ฟันแมวที่บ้านเลย
มันเกมที่จะต้องใช้กราฟิกต่ำเพราะมันแหลก
ชิมปูชิมพันซินิบุนุนินี่
อืม
ชิมพันซินิบุนุนินี่
ไปดู ที่เก็บของ
ยังใครอยู่
หยิบ
ไม่ใช่มาไวยังไง
แป้งราเมง เรามาเปิดร้านกันเลยดีกว่า ไม่ ไม่คอยถ่ายฟังดูเสียงมัน
ฮะ นี่
ก็ฟังยาก เออ
ไม่ไปแล้วจบยัง
ทีนี้ก็สามารถ มันจะเปิดร้านยังไง
นี่เหรอ
มันชื่อ
นี่บอกอันเดบาลันบอก แต่ชื่อไหม
เป็นบัว
ต้องรอเวลา
มันเวลาสี่แล้ว
เวลาเพลง
เนี่ยน่าจะให้ตาม โฟดิปี
เป็นไหน
ระดับไหนอะ
ตัวนี้เป็นอาจารย์
อยู่ที่ใต้นี้ได้
โฟดิปี นั่นก็ เนี่ย
เฮ้ย seven
ทำไม
17
ไม่ใช่โตโกะ เอาไม่ใช่เป็นอาจารย์
ไม่ใช่ตากะ
ตอนนี้อาจารย์
แล้วถึงจะซื้อ
เนี่ยที่เราแรก
ใช่
นั่นมันเอาไปเก็บ
โล่ที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นหมัดที่แข็งแกร่ง เอ้ยโล่ที่แข็ง
ใครก่อน
เนี่ยเดียว เออเดียวกัน
นี่ภาษา
แต่ใช่ ที่ ที่มันเป็นไทโอ
ไม่ได้เชื่อ ไม่ใช่แต่ยาล้างก่อน
ใช่
ไม่อ่อยเลย
อ๋อไม่ใช่
นี่จะไม่พอ
เออใช่
แต่เราจะเปิดร้านนะ
ที่
บอลเลยที่ผมพูดไปถึงเราแล้ว
What?
มีน้ำส้มที่แหลกๆตรงนั้นถุงที่หนูหยิบมาเมื่อวาน ร้านนั้นไม่มี
อืม
น้ำส้มหอยทอดมันต้องกินน้ำส้มที่แหลก
บีบ What?
โจ๊ก
โยนทิ้งไป
ก็บอกแล้วเนี่ยเขาไม่ชอบ
อะไร
แมวชอบ
โอเค
แมวชอบหรือใครชอบ
กินไม่ชอบ
พอนี้
ชอบปู แมวกินไม่อยู่เลย
สามารถทำได้
เอาผัดไทยนะตี
เฮ้ย
ฮะ
ตีซื้ออะไรมา
ก็
เฮ้ย
แมวกลับไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้
แม่สั่งสองห่อไง
เออสั่งสองห่อ
อันนี้ทิ้งไป
อันนี้กลับไปแล้วแต่
แต่ห่อหนึ่งก็ได้
นี่ทิ้งไป
โมไม่
ถ้าใคร
แต่นะคุณผู้ชม
ได้เลย
เหงา
ต้องปิดอยู่
เหงาไหน
ทั้งหมดเลย
กินปูอัดกันตรงนี้
ตอนนี้จะใกล้เช้าแล้ว
ปูอัดยี่ห้อนี้เขาอร่อยนะ
ก็
คนเล็ก
เอา ไปใกล้ๆปากนะ
น้องแล้วก็เนี่ยบาดโดนไปตอนนั้น
นั่ง เอาเข็มที่ตูดนะเนี่ยฝรั่งถอดแล้วนะ อยากไปทอดก็กินอะไรก็เอาไปก็ อยู่ กินได้เลยนะ
ไม่อยู่มา ไม่ได้บอกตีไข่นะ
แล้วที่ยำยำใครอ่ะ
ปิดอยู่
ยำน้อง ถามน้องกินป่ะน้องเจ้าห่อเล็กไม่มี
เดี๋ยวที่นี่นะ
ยำน้อง เดี๋ยวเฮียจัดการ
6 โมงเช้าแล้ว
ยังทำมาม่าอีกเหรอ
เสียบน้ำ
โอเค
กูจะเอาอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ยำยำ
น้องไม่กินยำนะ
อะไร
บริจาค
เรียบร้อยครับเมื่อวานนี้แล้ววันนี้เองวันที่ 5 ก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
5 วันแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่สุรินทร์ค่ะพาไปดูที่ศูนย์อพยพแห่งหนึ่งนะคะศูนย์อพยพ
คือเมื่อไหร่เราจะเปิด
คนก็มาเติมเพิ่มทุกวันนะคะเพราะพอเห็นสถานการณ์มันไม่ได้มีท่าทีว่าจะสงบลงคนก็กลัวไม่ค่อยกล้าอยู่ที่บ้านแล้วพอมาอยู่ที่ศูนย์อพยพ
มันคือปิดไปแล้ว
รับบริจาคมา
เราก็ต้องปุ่มเปิด
อยู่อพยพมาสบาย งานก็ไม่ต้องทำ
ก็ผ้าอ้อมสำเร็จรูปของเด็กของผู้ใหญ่ของใช้ส่วนตัวเสื้อผ้าชุดชั้นในผู้หญิงเพราะว่า
แต่หลังจากนั้นไม่รู้
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อพยพคือไม่มีเวลาแม้แต่นิดเดียวในการจะเก็บข้าวของต้องรีบออกมาทันทีเสื้อผ้าติดตัว
แต่มันเปิดยัง
เดียว อย่างผู้สูงอายุ
เดี๋ยวเปิดแล้วนะ
เอาไว้รองนอนก็ไม่พอค่ะตอนนี้เขานอนกันยังไง
นอนก็เสือก็ได้ไม่ต้องปู
ตานั่งอยู่บนเสื่อแข็งอยู่แบบนั้นนอนก็นอนตรงนั้นนั่นแหละค่ะมีแค่เสื่อรองนอนแล้วนอกจากนี้
ออกมาแล้ว
พอแล้วมีก็ลง
เนี่ยนะคะเขาตั้งโรงครัวมาทำอาหารให้กับพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนตอนนี้
เดียวข้างกัน
ค่ะ
ไม่เอาแล้วเอาแล้ว
การทำอาหารค่ะวัตถุดิบต่างๆดังนั้นถ้าแฟนข่าวเที่ยงไทยรัฐฟังอยู่ตอนนี้อยากจะบริจาคติดต่อไปที่ศูนย์อพยพจังหวัดสุรินทร์ได้เลยนะคะแล้วก็ศูนย์อพยพเองเนี่ยเขาบอกว่ายังมีคนที่เอาพวกข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มเสื้อผ้ามาบริจาคตลอดทั้งวันทีมข่าวเท่าที่สังเกตดูเนี่ย
ถ้ายินดี
ไม่ได้อะ
อย่างนี้คงไม่ได้นะ
เอาไปใช้อย่างได้คุย
ได้ก็ยิ่งดี
ต้องอยู่ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าเราอยู่ไม่ได้เรากลับไปบ้านไม่ได้โดนระเบิด
คุณยายบอกเลยนะบอกว่ามาอยู่เนี่ย3 วันละ
วิ่งเล่นก็ไม่ได้นะ
ยายก็มีเสื้อผ้ายายติดตัวมาชุดเดียวนี่แหละ
แต่ถ้าเกิดโดนระเบิดจะบึ้มขึ้นทีเนี้ยมึงได้ตายเป็น
เราเส้น
หลานค่ะรีบพาหลานสองคนขึ้นรถหนีมาจุดนี้เลยค่ะ
เอาเส้นไปลวก
นายกแชร์ให้ดีใจนะมีศูนย์อพยพกี่ที่ไหน
ไปหนึ่งร้าน
แกให้ทำไม
ไปตรงนี้
บึ้มบ้านทักษิณเลย
เออ
เขาแชร์เขาไปเยี่ยมใครที่ไหน
นี่แล้วก็หั่น
ก็เขาส่งสายให้นี่สิงคโปร์ก็ตัดแล้วนะตัดกัมพูชาแล้วบอกว่าจะแบ่งดินแดนกัมพูชาให้สามประเทศดูแล
เครื่องใช้ต่างๆ
ให้ลาว
ขาดแคลนอยู่เนี่ย
แล้วก็พม่า
หลายๆอย่าง
สิงคโปร์มันเกี่ยว
เพิ่มเติมนะคะ
ไม่รู้
อพยพเองก็
เขาเป็นกรรมการไงเขาเป็น
ลานจอดรถแทนเพราะว่าพื้นที่ก็มีไม่พอ
เป็นกรรมการอาเซียน
มาปูรองนอนนะคะได้คุยกับชาว
ไม่มันก็คุยโม้
ที่สุรศักดิ์ก็มาอยู่ที่นี่บอกว่าแต่ละวันเนี่ยมีคนมาเพิ่มเรื่อยๆผม
จะแบ่งเขมรเหมือนกันแล้ว
คนโพสคือคนไทย
ก็ขยับมานอนตรงด้านนอก
ที่เขมรแล้วก็แผ่นดิน
สถานการณ์แบบนี้
แบ่งให้ไทย
อพยพเนี่ยมันไม่
ให้ลาวให้พม่า
ปลอมสิงคโปร์ไม่ได้พูดประเทศไทยไม่ได้พูด
ต่อให้นอน
มี
คนก็ต้องช่วยเหลือมีอะไรคน
คนไทย
เรียกกัน เรียกปรุงสุกมากเกินไปเหรอ นวด
ที่จะนอนได้แบ่งๆกัน
ได้เยอะแล้วก็
เฮ้ย ทำไมมะนาวเป็นแบบ
ว่าอันนั้นละ
เฮ้ยอะไรวะ
เอานะ เนื้อไหม มันช่างง่ายในชีวิต
เฮ้ยหม้อนี่ไง
มา
ถ้าผู้ใหญ่กำลังกิน
โอ้จาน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  วางเลย
แล้ววันนี้มันวันเกิดของในหลวงด้วยนะยังไม่ยอมหยุดเลย เขาต้องหยุดเราก็หยุดไม่ได้
โอ้ เดี๋ยวเพิ่งไว้แล้ว เนื้อหมู เดี๋ยวฆ่าทิ้งเลย ต้องนั่งหั่น
อะไรอะ สุรินทร์ ได้ยินเสียงระเบิด
ไม่ลงไปเลย เตรียมหม้อลง
เดี๋ยวไปต้องแล้วจะลงไปทำไมอีกแล้ว เฮ้ยโอเคครับ
คนเดียวไม่เป็นไรมันแอบได้
ครับ ไปไกลครับ โอเค วันนี้ ล้างชามเนาะ
กินไปหมดแล้ว
เดี๋ยวไปซื้อข้าวด้วยฮะ
ไม่ต้องยินดีนะติกินไม่เป็นไรมีมาม่า
อ๋อ
เอามาม่าไปใส่น้ำ
นี่ไป
กินเปล่าๆก็ได้
นาตี
ไม่ไปแล้ว
นาตีไม่ต้องนะยินดีกินมาม่า
เส้นในย่าง
ตีไม่เอาผัดไทยไปกินนะกินข้าวน้ำมันไม่อิ่ม
แล้วก็ นี่ก็มาไว้ไปเลย แล้วก็รีบ ซื้อมาไอ้วัวหรือหมูเข้าไปแล้ว
27
แล้วก็ อันนี้สุกแล้ว ชาม
ไม่หมูยอเหลือไม่ใช่เหรอ
โอ้นี่ใส่
น้ำเดือดแล้วนี่
สุดแล้ว เราต้องรีบเอาไอ้สองไว้เอามา
อ้าวพระ
ใส่ไปหนึ่ง มาใส่หนึ่งพอ เมื่อกี้มันทำพลาด เอาไปคน
นี่ไงแล้วมันวัดมันไม่มีคนอยู่ก็เป็นห่วงด้วย
ก่อนอันนี้ ปิดก่อน โอเค
ลงแล้วอ่ะ
โอ้ให้เงินเยอะอยู่นะ
อ๋อแกเป็นอาพาธ
ถ้าคนผมปิดร้านแล้ว
พระลงวัดแกบอกแกป่วยด้วยนะก็ไม่อยากไปไหน ให้มันลงไป
เอ้ย มันจะเดินได้โอเค มันตัวด้านนอกได้
เออ
เห็นแบบไม่ปะเนี่ย ร้อน
ทำตัวเป็นเรียบร้อย
ไหนลองดูสิ
อืมมันมีคนคอยมาซุ่ม
เออใช่
เหมือนสายลับอะมาส่งว่า
โอ้ย
ให้บึ้มลงมาตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย
ทันละสวัสดีครับเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบาย เย้นะผู้ชมขอให้โชคดีมีสุขร่ำรวยกัน
เอายัง